ปี 2026 เป็นปีที่โอกาสในโลกออนไลน์มากมายเหลือเกิน ซึ่งใครก็ตามที่ปักหมุดเป้าหมายว่าอยากจะพาตัวเองออกมาสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ และคิดว่าปีนี้เป็นปีที่คุณหลายๆ คนจำเป็นต้องเริ่มแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่กำลังทำงานประจำอยู่ อยากจะใช้เวลาช่วงว่างระหว่างที่กลับมาจากที่ทำงาน หรือระหว่างทางที่ไปทำงานก็ได้นะ เพื่อทำ Create Content ใช้เวลา 5 นาที 10 นาที 15 นาที ทุกวันนี้คอนเทนต์มันเกิดขึ้นได้แล้ว สามารถใช้ AI ก็ได้ สามารถใช้เสียงของเราสามารถออกแบบรูปแบบตัวที่เราอยากให้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ ซึ่งเราก็จะบอกว่ามันเป็นโอกาสที่คุณอาจจะต้องเริ่มแล้วนะ จริงๆ ทุกอย่างเวลาสร้างในโลกออนไลน์ มันเหมือนความฝันนะ การที่เรามาสร้างช่องอะไรบางอย่างบนโลกออนไลน์ใจความสำคัญ มันเหมือนความฝันมันคือ0กับ1ถ้าคุณตัดสินใจจะเพิกเฉยไม่ทำอะไรเลย มันก็จะกลายเป็นศูนย์แต่วันนี้หากคุณกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างลงไป ทั้งที่บางทีมองไม่เห็นทางนะ คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะสำเร็จไหม แต่ใจความสำคัญอยากลองทำดูก่อน นั่นคือจุดที่เป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้น 0 1 0 1 แบบนี้เรื่อยๆ ใจความสำคัญของการทำบนโลกออนไลน์ตอนที่คุณยังไม่ success ตอนที่คุณยังไม่มีฐานแฟนตาม ตอนที่คุณยังไม่รู้ว่ามันจะทำสำเร็จได้จริงไหมลักจะบอกว่าใจความสำคัญคือการเริ่มเป็นเลขหนึ่งไม่งั้นน่ะถ้าเราเพิกเฉยวันแต่ละวันไปเรื่อยนะ ความโอกาสที่ปลายทางของคุณ end year ปิดปีมาก็ยังเป็นศูนย์อยู่ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเพราะลักจะบอกว่าความแตกต่างกันระหว่างคนที่สามารถก้าวเข้ามาสู่โลกออนไลน์ทำตอนที่ยังมองไม่เห็น แต่ก็ทำอย่างต่อเนื่องท้ายสุดปลายทาง เขาจะเริ่มทยอยเห็นความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าจริง ๆ ใครที่ยังอยากจะก้าวเข้ามาสู่การสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ก้าวแรกสำคัญเสมอ คนส่วนมากก้าวข้ามผ่านก้าวแรกไม่ได้ เพราะเขาเอาชนะความกลัวไม่ได้ ไอ้ค่าคาดหวังคือเมื่อทำอยากเห็นผลลัพธ์ เห็นความสำเร็จทันทีใจความสำคัญมันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็จะบอกว่าคอนเทนต์แต่รูปแบบแตกต่างกันด้วยนะ อย่างของลักช่องหนึ่งของลักเป็นช่องที่ให้ความรู้ปั้นเด็กๆ เพื่อไปเป็น young talent ถือว่าช่องหนึ่งของลักมีคนติดตามหลักหมื่นคน ประเด็นก็คือว่าหลักคนติดตามหลักหมื่นคนนะ แต่ถ้าพูดถึงการ generate รายได้มันสามารถก้าวข้ามผ่านคือเงินหลักล้านได้แล้วอ่ะแล้วมันคือเยอะด้วยนะ ซึ่งลักก็จะบอกว่าใจความสำคัญไม่ใช่คนติดตาม แต่ใจความสำคัญคือคุณภาพของคนติดตามนั้นต่างหาก เพราะลักก็จะบอกว่ายิ่งถ้าคุณเป็นสายความรู้นะลักก็จะบอกว่าสายความรู้เป็นสายที่เป็นยาขม คนจะอยากมานั่งฟังสิ่งที่เป็นความรู้มันเกิดขึ้นได้น้อย เพราะฉะนั้นมันยิ่งจะต้องเป็น niche target niche target นั้นแปลว่าคุณตอนที่ทำนะ ก็อย่าไปโฟกัสที่จะต้องมีตัวเลขในการดูเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราก็จะบอกว่าจริง ๆ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งค่าคาดหวังแบบนั้น แค่คิดว่าตัวเรากำลังนำส่ง value อะไรทำไปอย่างต่อเนื่อง มันจะเกิดเป็นความชำนาญมันคือกล้ามเนื้อของเรา เพราะเราก็จะบอกว่าการสร้างด้วยโลกออนไลน์ใจความสำคัญคือก้าวแรก คนส่วนใหญ่ก้าวข้ามผ่านก้าวแรกไม่ได้ อย่าโฟกัสการมีคนติดตามมากเกินไป หลายคนมีคนติดตามหลายแสนคนแต่ยัง generate รายได้ไม่ได้ แปลว่าอะไร ใจความสำคัญคือเมื่อคุณมีคนติดตามแล้ว คุณต้องสามารถ convert คนที่ติดตามนั้นกลายมาเป็นคนซื้อทำยังไงล่ะ จะเปลี่ยนถือว่าคนที่เป็นคนติดตามกลายเป็น conversion เกิดการซื้อ 1 อัตรา1 amount คุณจะทำอะไร เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ใครที่ทำออนไลน์ ถ้าคุณไปเน้นเรื่องการดึง traffic ก็อาจจะต้องดึงตรงนั้นว่าไอ้ traffic ที่มีตอนนี้คนที่ตามตอนนี้จะทำยังไงเพื่อหมุนเวียนเปลี่ยนถ่าย generate เป็นรายได้ นี่คือสิ่งที่คนที่มีคนตามเยอะในรอบปี 2026 คือสิ่งที่คุณอาจต้องมาลองคิดแล้วว่าจะทำยังไงจะ turn คนตามให้เป็นรายได้ ในขณะที่คนที่จะออกมาทำก้าวแรก สิ่งที่คุณต้องข้ามให้ได้ ไม่ใช่การมีคนติดตามจำนวนมากนะก้าวแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความกล้าหาญในการลงมือทำคุณต้องทำคลิป เพราะฉะนั้นคลิปมีทั้งแบบเอาหน้าออกกล้องแบบนี้กับแบบที่ไม่เอาหน้าออกกล้อง จะทำด้วยรูปแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณอยากจะออกมาทำเพราะฉะนั้นโลกออนไลน์ทุกวันนี้มันเปิดโอกาสให้คุณสามารถ generate รายได้ คุณสามารถเป็น owner เจ้าของความรู้ความสามารถแล้วสร้างรายได้กลับมาที่ตัวคุณได้ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆลักจะทำให้เห็นภาพอย่างนี้ว่าจริงๆ ทุกๆความสามารถบนโลกใบนี้ตอนนี้ออนไลน์สามารถนำส่งออกมาเป็น value ที่มีมูลค่าเพิ่มตีตลาดไปได้ไกลมากๆ ยกตัวอย่างนะ ถ้าลักพูดก็คือเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะลักไปเห็นคนวาดภาพสมัยก่อน คนวาดภาพตามตลาด ก็ไม่ค่อยมีใครที่จะไปใช้บริการการวาดภาพเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร คือไม่รู้จะวาดไปทำไม มันก็คือมันเป็น handmade แหละ แต่ว่าไม่รู้คือมันแปลกๆอะที่จะต้องไปนั่งวาดภาพตัวเองถือว่า คือเมื่อก่อนถ้าเป็นตลาดเคยเห็น แต่ก็ไม่มีใครนะที่จะไปใช้บริการขนาดนั้น ซึ่งราคาก็หลักร้อยด้วยซ้ำก็ยังไม่มีใครไปใช้บริการเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอโลกออนไลน์มันมา ทุกวันนี้มันมีคนที่ออกมาทำ generate ถือว่าวาดภาพที่บ้านทำงานที่บ้านด้วยนะ แล้วเอาภาพออกมาประมูลขายที่ในช่องทางออนไลน์ นี่ก็เป็นหนึ่งในช่องทางรายได้ แปลว่าอะไร คือใจความสำคัญคือตลาดอาจจะไม่ใช่คานงัดที่ถูกต้อง เพราะว่าอะไร ตลาดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่เป็นคนอาจจะคนที่ต้องการภาพอาจจะไม่ได้ใช่อยู่ในตลาดนั้น เพราะฉะนั้นออนไลน์มันทำให้คนนะมันดึง traffic คนมาแบบ infinity แปลว่าอะไร มันจะมีคนที่มากมายหลากหลาย แล้วคนที่เป็นคนที่ต้องการภาพนั้นจริง ๆ มันมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก เพราะฉะนั้นออนไลน์มันเปิดโอกาสให้คนที่เขาเห็น value มาซื้อสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณ คุณอยากจะวางราคาไว้ในเกรดไหน ถ้าคนนั้นเขาเห็นว่า value เกรดนั้นมันคู่ควรเขาก็จะตัดสินใจซื้อ เพราะฉะนั้นโลกออนไลน์มันเปิดโอกาสให้คุณได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นต่อให้ของคุณดีแค่ไหนนะ คืออย่างเช่น คุณไปขายที่ตลาดฝีมือคุณดีมากงานคุณดีมากอะแต่ประเด็นคือพอคุณวางไม่ถูกจุดคานงัดไม่ถูกต้อง คนที่เขาอยากจะซื้อเขามองไม่เห็นคุณน่ะมันก็เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นโลกออนไลน์มันมาตอบโจทย์สิ่งนี้ สิ่งนี้นะคือคุณมาเพจ value เนี่ยในตลาดที่ถูกต้องเพราะมีคนมองเห็นความสามารถนั้นเขาอาจจะยอมจ่ายจากภาพเดิมอยู่ในตลาดราคา500ไม่มีคนซื้อแต่เอามาวางในออนไลน์ราคา 50,000 กับมีคนประมูลไปแปลว่าอะไรนี่คือ value แปลว่าของคุณดีคุณก็ต้องขายให้ได้การจะขายได้คุณต้องมาวางในที่ที่คนที่เขาต้องการมาเห็นเพราะแล้วก็จะบอกว่านี่คือโลกออนไลน์มัน worldwide ไปทั่วแล้วในขณะที่บางคนก็อาจจะใช้ความมีคือวิชาชีพของเขาคือการวาดรูปมันเป็นเอกมันเป็นเลิศถูกปะทำยังไงได้บ้างเขามีบางคนก็ไปรับวาดถูกปะวาดรูปในงานแต่งวาดรูปในงานสำคัญถูกปะซึ่งอันนั้นอ่ะก็จะต้องจองตัวล่วงหน้าบางคนคิวในการจองตัวล่วงหน้าเป็นปีๆด้วยซ้ำแปลว่าอะไรแปลว่าทุกวิชาชีพของเราสามารถเอามาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นี่คือตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2แม้แต่วิชาชีพที่เป็นระดับช่างระดับความชำนาญพื้นฐานก็ยังสามารถที่จะ generate เป็นรายได้เช่นเรามีความสามารถในการเป็นช่างอะไรบางอย่างเช่นช่างเครื่องยนต์ช่างเครื่องกลเป็นช่างอะไรบางอย่างเช่นเราเคยเป็นคนที่มีความชำนาญในการทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์มาก่อนออกมาเปิดเป็นร้านของตัวเองถือว่าซึ่งคุณสามารถทำเป็นคลิปที่บอกว่าสิ่งเหล่านี้มีปัญหาแก้ยังไงได้บ้างการทำคลิปแบบนั้นเมื่อโอกาสมาถึงเฮ้ยลูกค้ามีปัญหาเขาจะมาตามหาคุณเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าคุณมีความสามารถนะคุณเอาตัวเองมาวางบนตลาดที่เป็นออนไลน์ใครก็ตามหาคุณได้หมดขึ้นอยู่ว่าคุณไปวางตัวที่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเป็นปีที่คือลักจะมองว่าคือยังไม่ต้องสนคนตามแต่คุณต้องสนว่าไอ้ความสามารถคุณได้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเอาความสามารถนั้นมาฟิตตลาดหรือยังคนตามเดี๋ยวเขาตามมาเองแปลว่าอะไรคือถ้า value มันสอดคล้องเดี๋ยวคนที่ต้องการจะตามคุณมาเองเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเริ่มทำออนไลน์แรกๆแล้วคุณไปโฟกัสคนตามคุณจะเหนื่อยนะคือลักอะสนใจที่บอกว่าไอ้คนที่ตามเนี่ยถ้าเป็น niche market นะอันนี้ดีแปลว่ามูลค่าของเราได้ออกไปช่วยคนอื่นนะไม่มีใครจ่ายเงินซื้อของของคุณเพราะว่าคุณต้องการนะเขาไม่ได้สนใจความอยากของคุณนะไม่มีใครสนใจความอยากของคุณนะเขาสนใจสินค้าและบริการนั้นไปฟิตถือว่าไปแก้ปัญหาอะไรเขาได้เพราะฉะนั้นใจความสำคัญคือถ้าความสามารถของเราไป match value ที่เขากำลังต้องการอยู่ไป match ปัญหาที่เขากำลังเป็นอยู่ลดเพิ่มอ่ะถ้าใครยังไม่รู้กลับไปดูคลิปก่อนหน้าของลักคือห่างหายไปค่อนข้างนานเพราะลักไปทำช่องหนึ่งคือช่องหนึ่งสอนเนี่ยตอนนี้ที่ลักอัดคลิปนี้อยู่เป็นเวลาบ่ายโมง 13.31 อ่ะนี่คือสิ่งที่เป็นเวลาที่ลักกำลังดูตอนนี้นะลักก็จะบอกว่า คือตอนบ่ายสองลักมีไปสอนที่คลาสช่องหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าคือช่องหนึ่งยังมีสอนแล้วประเด็นก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาไอ้3ปีที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี 2023 จนถึงปี 2025 ลักก็ต้องบอกว่าคือลักก็มี day one เหมือนกันอะที่เป็นจุดนั้นจุดที่ความไม่มั่นใจเริ่มจากการเอา value มาส่งถ่ายส่งมอบในตลาดปรากฏว่าเดือนแรกมัน generate รายได้ได้เลย2 3 4มันเริ่มจากหลักพันหลักหมื่นหลักแสนกลายเป็นวันละแสนมันคือเป็นอย่างนั้นอะเพราะเราก็จะบอกว่า ทุกคนสามารถทำได้แบบรักเหมือนกันรักก็เป็นคนธรรมดาที่เริ่มจาก day one เหมือนกัน คือเริ่มจากความคิดในหัว และเริ่มจากการที่ใช้มือถือหนึ่งเครื่องอัดคลิป แล้วก็เริ่มตัดต่อของตัวเอง ซึ่งถ้าคุณยังไม่ได้ชำนาญในการตัดต่ออย่างรัก ถ้าคุณติดตามรักรักไม่ค่อยตัดต่อนะรักไม่ค่อยได้ไปตัดต่อมากเท่าไหร่ เพราะว่าเน้นถ้าคุณมีความรู้มีสิ่งที่จะถ่ายทอดจริงบางทีไม่ต้องตัดต่อหรอกคือใช้ความ real นี่แหละ ในปี 2026 เป็นเทรนด์ที่เขาชอบเทรนด์คือความ real เพราะคนตัดต่อกันเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งคุณสดยิ่งคุณ real แค่ไหน โดยที่ถ้าสังเกตคือรักทำคลิปนะรักไม่ได้ทำไลฟ์ด้วยซ้ำแปลว่าอะไร ข้อดีของไลฟ์คือการบอกความชำนาญของคุณว่าคุณไม่ได้ตัดต่อเหมือนกัน ถ้าคลิปของคุณก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อเช่นเดียวกันอ่ะมันก็บ่งบอกความชำนาญนะเพราะรักก็จะบอกว่าเอาขึ้นที่ value ของคุณมากกว่าคุณจะนำส่ง value ออกมายังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในปี 2026 ถ้าใครที่ปักหมุดเป้าหมายอยากจะเป็น Selfmade อยากจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์อยากจะสร้างตัวตนรักแนะนำว่าคุณจะเริ่มสร้างคุณควรเริ่มสร้างจากการเอาตัวมาทำคลิป แบ่งเวลามาทำคลิปเพื่อก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ คุณต้องมีเป้าหมายว่าอยากจะทำออกแบบในรูปแบบไหนแต่ก้าวแรกสำคัญเสมอคุณต้องฝึกกล้ามเนื้อตัวเอง ไม่มีทางที่วันนี้คุณจะไปเป็นนักกีฬาโอลิมปิกโดยที่ไม่เคยฝึกนะ ฝึกแบบยกน้ำหนักมาก่อนมันไม่มีทางนะที่คุณจะไปยก100โลได้เลย โดยที่คุณไม่เคยแบบฝึกจาก5โล10โล20ถือว่ายกตัวอย่างนะ100โลมันอาจจะไกลเกินไปแต่ก็บอกว่าไม่มีทางที่คุณจะอยู่ๆมายกได้เลยอ่ะมันต้องฝึกมวลกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเหมือนกันการทำคอนเทนต์คุณก็ต้องฝึกมวลกล้ามเนื้อ เพราะตอนแรก ๆ จะมีความไม่มั่นใจ รักย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองเมื่อปี 2023 ที่รักทำครั้งแรกในช่องหนึ่งนะ คือคอนเทนต์ของรักอ่ะคลิปยังพูดช้าอยู่เลย คลิปยังดูไม่มีความมั่นใจอยู่เลย เหมือนกันคุณต้องมี day one นั่นแหละจุดตั้งต้นของรักมาทุกวันนี้รักสอนบางวันเนี่ยสอน 10-12 ชั่วโมง ตอนนี้เร็วมาก คือเริ่มจะเป็นการพูดเร็วคือสมองเร็วพูดเร็วด้วยนะนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปจากการที่จะต้องโค้ชจะต้องสอนน้องๆมา 3 ปีเพราะนั่นคือช่องหนึ่ง ปีนี้รักตัดสินใจที่จะแบ่งตัวเวลาตัวเองเนี่ยมาทำช่อง 2 ซึ่งตอนนี้รักเปิดคลาสหนึ่งชื่อว่า Two Day Selfmade นะ คืออยากให้คุณมี jump แรกสตาร์ทแรก เพราะว่าอะไรรักสตาร์ทแรกก็มาจาก Two Day สอนสด แน่นอนว่าเป็นคลาสที่ออกแบบในการสอนสด ซึ่งรักจะสอนผ่าน Microsoft Teams 2 วัน วันที่ 21 22 นี้ เวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงมันตรงกับเสาร์อาทิตย์รักอยากให้ทุกคนมาเห็น jump แรก การที่คุณจะออกมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ jump แรกสำคัญมากๆ และเป้าหมายแรกที่รักอยากให้พวกคุณไปถึงคือ 1 ปีลองวางเป้าหมายที่จะไปฮิตชน target แล้วแต่คุณว่าเป้าหมายเป็นเท่าไหร่หลักแสนหลักล้าน แต่จริงๆ ทุกเป้าหมายคือถ้าคุณพยายามทำมันจริง ๆ แล้วเอา value ออกมาสู่ตลาดนะรักจะบอกว่าทุกความฝันสามารถเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นก้าวแรกสำคัญเสมอ รักก็เริ่มมาจากคลาสสอนสด 2 วัน แบบออนไลน์แล้วราคาหลักพันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรักจะให้คุณเหมือนกันเลยคือเป็นคลาส 2 วัน วันละ 2 ชั่วโมง ซึ่งอาจจะมี Q&A ยาวไปอีกหน่อยนึงเป็น 2 ชั่วโมงครึ่งใด ๆ ใครที่อยากจะไปเจอจุด jump แรก รักแนะนำว่าลองเอาตัวมาอยู่ในคลาสชื่อว่า Two Day Selfmade นะ เพื่อเป็นคลาส Awakening เพื่อทำให้คุณได้ตื่นรู้ว่า เวลาคนเก่งๆดีๆยอดเยี่ยมที่กำลังคือรักเข้าใจดีรักก็เคยเป็นพนักงานประจำมาก่อนเคยทิ้งเงินเดือนสูงๆเพราะว่าอย่างรักเองตอนที่เป็น management trainee มาก่อนนะอายุ20ปีก็มีเงินเดือนเกินครึ่งแสนแล้วอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เรามาแต่เราเวลาที่เราอายุมากขึ้นซึ่งตอนนี้รักก็จะ40แล้วนะเราก็จะบอกว่าเรายอมที่จะทิ้งเงินเดือนสูงๆออกมานั่นคือ comfort zone เพื่อมาเริ่มสิ่งเนี้ยคือ day one ที่รักกล้าทิ้งเงินเดือนสูงๆกับการที่รักเห็นแค่คือครั้งแรกเลยนะได้จับเงินหลักพันจาก value ตัวเองครั้งนั้นเป็นครั้งที่เราบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพารายได้จากองค์กรเราสามารถสร้าง value รายได้ได้เองนั่นแหละจุดนั้นเป็นจำแรก รักตัดสินใจกระโดดออกมาทำเรื่องนี้เต็มตัวแล้วทุกวันนี้แน่นอนคือรายได้มันคือเหนือฝันคือรายได้มันคือสิ่งที่รักเคยเขียนไว้เมื่อประมาณเมื่อปี 2500 รักจำไม่ได้เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วรักเคยเขียน checklist ความฝันตัวเองในนั้นเขียนว่าตอนอายุใช่ไหมรักเขียนไว้ตอนอายุ 30 คือรักเขียนไว้ว่าตอนอายุ 35 ปีรักจะมีรายได้ก็คือหลักแสนนะหลายแสนซึ่งตอนเนี้ยคือมัน generate ไปเกินกว่านั้นซึ่งก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันคือการ fortune อนาคตจากอดีตซึ่งสมัยก่อนคือรักเป็นคนอย่างนี้ตามองหาที่สูงตลอดเวลาเพราะเราอยากจะมีเวลาชีวิตที่เป็นของตัวเราบริหารเองแล้วมีรายได้ที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยคืออยากได้รายได้ผู้บริหารพูดง่ายๆซึ่งทุกวันนี้มันคือจุดนั้นแล้วเพราะฉะนั้นคือบางทีตอนที่เราทำงานประจำมานานเกินไปงานประจำจำเป็นนะอย่างช่องหนึ่งของรักก็สอนให้เด็กไปเป็น talent ซึ่งตอนนี้เด็กจบใหม่สามารถมี 50K 90K 100K นี่คือยุคสมัยใหม่ talent เนี่ยจะมีรายได้ที่สูงซึ่งถ้าคุณแข่งขันเข้าไปได้เด็กเหล่านั้นจะมีรายได้ที่สูงจุดจำแรกเขาจะไปได้ไกลการทำงานประจำเป็นเรื่องจำเป็นแต่เป็นเรื่องจำเป็นชั่วคราวนะคุณต้องเอา skill นั้นออกมาสร้างชีวิตตัวเอง 5-10 ปีให้หลังคนส่วนมากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนั่นแหละก็เป็นจุดจำของเราเหมือนกันหรือว่าคือพออายุก้าวเข้าสู่30คุณเริ่มจะหาช่องทางในการเอาความรู้ทั้งหมดมาต่อยอดกันเพราะฉะนั้นรักก็มาจากจุดนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอ่ะนั่นคือสิ่งที่จำแรกรักมาจากแบบนั้นรักก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปและอยากจะให้คนเก่งๆคนดีๆยอดเยี่ยมทั้งหลายที่กำลังหลงทางอยากที่จะมีเวลาชีวิตของตัวเองเช่นบางคนอยากจะมีเวลาไปดูแลพ่อแม่บางคนอยากจะมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นบางคนอยากที่จะทำงานเหมือนตอน work from home ทำงานคืออยู่ที่บ้านได้ไหมและมีรายได้ generate เข้ามาเหมือนรักทุกวันนี้แล้วก็นั่งสอนที่บ้าน work from home ทำจากที่ไหนก็ได้จะไปที่เชียงใหม่ก็ได้สอนที่ไหนก็ได้สอนที่กรุงเทพก็ได้ถือว่าจะไปไหนก็สอนได้เช่นเดียวกันเพราะเราสามารถออกแบบเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันมีประโยชน์ความมีประโยชน์ value ไปช่วยเขาเช่นในรอบปี 2025 ของรักนะมีน้องใน Academy สำเร็จในคลาสไป58 คนคือ58 คนนะที่รักกำลังไปช่วยเขาทำให้เขามีรายได้ 50K 100K แล้วมันไม่น้อยเลยนะและสิ่งที่ตามมาคือพ่อแม่พี่น้องเขามีความภาคภูมิใจ เด็กเหล่านั้นสามารถเห็นผลลัพธ์ได้เลยไง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเห็นผลภายใน 3 เดือน 6 เดือน แต่สำหรับการ generate รายได้แล้วจะบอกว่าใจความสำคัญนะคือตัวผู้คุณทั้งหลายแหละ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสร้างชีวิตอยากจะพาออกมาเจอจำแรกด้วยกัน เพราะฉะนั้น Today Selfmade Awakening ต้องเกิดขึ้นคุณต้องปลุกตัวเองให้ก่อนให้ตื่นก่อน ไม่จำเป็นว่าเอ้ยน้องรักพี่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร มันไม่เกี่ยวเลยนะ แค่คุณมาฟังคุณจะเริ่มไปเห็นแนวทางว่าคุณจะทำยังไงกับตัวเองดี เพราะจริงๆ คุณแค่ต้องออกแบบ มันอาจจะไม่ใช่ออนไลน์ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นรายได้จากช่องทางอื่นก็ได้นะ แต่คุณต้องเป็นคนกำหนดมันว่าคุณจะทำชีวิตคุณให้ดีขึ้นยังไงได้บ้าง และจะทำยังไงเพื่อ generate รายได้เข้ามา เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวรักอาจจะต้องไปสอนแล้วเพราะตอนนี้นะบ่ายโมง38นาทีเดี๋ยวบ่ายสองต้องไปสอนเพราะฉะนั้นทิ้งไว้ ใครที่อยากจะมาเจอกันในคลาสราคาหลักพันเท่านั้นเองสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่หน้าโปรไฟล์ ซึ่งรักแยกช่องนะนี่คือช่อง 2 ช่อง 1 รักมีคนติดตามใน TikTok 10,000 กว่าคน แล้วก็ใน contact ส่วนตัวเนี่ยมีอยู่ในช่องนั้นอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคน แต่ช่อง 2 เพิ่งสร้างช่องใหม่ในตอนช่อง 2 ตอนนี้มีคนติดตามประมาณ 3-4 พันแต่ใน contact ส่วนตัวเพิ่งจะมีน่าจะประมาณ 10 หลัก 10 คนอ่ะพอรักเพิ่งเปิด contact ใหม่ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะสร้างชีวิตอยากจะเป็น Selfmade อยากจะลองคนตามไม่มาก คนตามเท่าไหร่น้องรักเริ่ม generate ได้คนตาม 1,000 คนนะ คุณควรต้องเริ่มสร้างเงินหลักหมื่นได้แล้วนะ เพราะนั่นแปลว่าอะไร คนตามหลักหมื่นสร้าง คนตามหลักพันสร้างเงินหลักหมื่น คนตามหลักหมื่นสร้างเงินหลักแสนหลักล้าน คือรักก็เป็นแบบนั้น เพราะนั่นแปลว่าอะไร มันไม่เกี่ยวกับคนตาม ยิ่งถ้าเป็น niche market คนที่เขาต้องการจะมาตามหาคุณอยู่ดีใจความสำคัญคือ คุณต้องมีก้าวแรก คุณต้องกล้าทำก่อน เพราะฉะนั้นจุดแรก ๆสำคัญเสมอ อยากที่จะพาตัวเองออกจากก้าวแรกให้ได้ รักแนะนำรักเป็นประสบการณ์ตรงที่มาก่อน แล้วอยากจะพาคุณไปถึงจุดนั้น และรักเอาประสบการณ์การโค้ชบริหารสายงานขายมาใช้ แล้วมาทำให้รักได้เป็นโค้ชคือโค้ชทั้งโค้ชงานด้วยนะ โค้ชงานมา 3 ปี โค้ช MT มา 3 ปี ปีนี้ย่างปี 4 ประสบการณ์โค้ชมา 7 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะพาคุณมาเจอทางออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามอยากที่จะสร้างชีวิต อยากที่จะเอาตัวมาอยู่ในโลกออนไลน์กลับมาเจอกันนะคะ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคน เดี๋ยวต้องไปสอนเอามีนักเรียนทักสมัครคลาสเข้ามาด้วยอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันในคลาสใครที่อยากโตวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ